พี่โรสวัสดีพี่
เออดีล้างมือไหมอะ
เรียบร้อย
แบบไปปะ
ไปดิ
มาชงดิรออะไรอะ
พี่เป็นซีอีโอทำให้ลูกน้องหน่อยไม่ได้เหรอ เมื่อคืนไปงานลอยกระทงมาพี่คนโคตรเยอะอะตั้งแต่สถานการณ์ดีขึ้นแต่ดีที่เขา safe กันใส่แมสทุกคนอะ
เออทุกคนเขารู้ว่าต้อง save แต่กูมีเรื่องจะมาแชร์เกี่ยวกับวันลอยกระทงจริงๆวันลอยกระทงไม่ใช่ประเพณีของไทยแต่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียข้อมูลไม่แน่ชัดว่าเข้ามาเมื่อไหร่แต่จัดขึ้นครั้งแรกอะสมัยสุโขทัยเป็นราชธานีร.5สันนิษฐานว่าเป็นพิธีที่เขาทำเพื่อบูชาเทพสามองค์ของเขาแหละ
ผมเคยได้ยินนะพี่คำว่าบูชาเทพสามองค์ที่จะมีพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์ป่ะพี่แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีการชักโคมลอยเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุอะพี่ของ พระจุฬามณีในชั้นดาวดึงส์แล้วก็มีบอกว่า มีการลอยโคมเพื่อบูชา ตามรอยพระพุทธบาทอะพี่ที่แม่น้ำมันทา
กระจกเจ็ดด้าน แม่น้ำมันทา หรืออาจเรียกว่าเรวา เป็นแม่น้ำทางตอนกลางของประเทศอินเดีย ยังเป็นที่รู้จักว่าเป็นเส้นชีวิตแห่งคุชราตและมัธยประเทศ เพราะได้ให้สิ่งต่างๆหลากหลายทางแก่รัฐคุชราตและรัฐมัธยประเทศ ยังได้สร้างขอบเขตประเพณีระหว่างอินเดียเหนือกับอินเดียใต้ และไหลไปทางทิศตะวันตกด้วยความยาว 1,312 กิโลเมตร ก่อนที่จะไหลลงอ่าวขัมพัตสู่ทะเลอาหรับราว 30 กิโลเมตร ทางตะวันตกของเมืองภารุชในรัฐคุชราต
แล้วมึงรู้ป่ะแต่ละจังหวัดอ่ะจัดงานไม่เหมือนกัน
รู้พี่อ่ะอย่างเชียงใหม่พี่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
ชายสี่
มีเกี๊ยว
ห่อหนึ่ง
อืม
อ่ะอย่างเชียงใหม่เงี้ยพี่วันลอยกระทงอ่ะจะไม่เรียกว่าวันลอยกระทงแต่ว่าเขาจะเรียกว่าประเพณียี่เป็งหรือเรียกง่ายก็คือประเพณีที่เขาปล่อยโคมลอยอ่ะแล้วก็อย่างจังหวัดตากอ่ะพี่ก็คือเขาจะเอากระทงอันเล็กๆอ่ะมาเรียงกันหลายๆกระทงเรียกว่ากระทงสาย ส่วนสุโขทัยอ่ะจะมีประเพณีที่เรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนจัดประเพณีดีกว่าเป็นการแบบเหมือนโคมชักโคมแขวนอย่างเงี้ยพี่แล้วก็แบบ มีเล่นพวกพลุตะไลพวกไฟ พะเนียงอะไรแบบเนี้ยครับ
ของมึงแค่ตอนบนเดี๋ยวกูออกปีกเอง
ปีไก่
ปีกประเทศอย่างจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยเขาจะไม่เรียกงานวันลอยกระทงว่าวันลอยกระทงเขาจะเรียกเป็นภาษาท้องถิ่นคืองานสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปก็ทำเพื่อขอขมาพระแม่คงคาเหมือนกันนี่แหละแล้วก็จะมีจังหวัดสกล จะมีความพิเศษคือจะมีกระทงกาบกล้วยเป็นทรงปราสาทผึ้งเขาจะเรียกงานนี้ว่างาน ลอยพระประทีปพระราชทาน12ไทยสกล
ศาสนาเลยกาแฟหมดแล้วพี่
ก่อน เออแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายที่ประเทศพม่าเนี่ยเขามีการตัดผมตัดเล็บใส่ไปในกระทงเพื่อรอสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต
นี่ผมอยากลองมากครับพี่เอารัฐบาลลอย ไม่ดีเหมือนกัน
ไอ้นัทแก้วกาแฟมึงหายไอ้สัส
โอ้ต้องถือแก้วกาแฟด้วย ก็ฝากว่ารอบนี้หมีShareทำเป็นเกี่ยวกับวันลอยกระทง ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจด้วยคลิปที่แล้วลงแล้วไม่ได้บอกติดตาม
มี TikTok ด้วยนะ
มี TikTok นะตอนนี้เริ่มมาทำทาง TikTok แต่เพิ่งลงมาคลิปเดียวคลิปวันพยาบาลเดี๋ยวเราจะทำต่อเรื่อยๆเป็นเบื้องหลังเป็นอะไรก็ว่าไป
ทำต่อเรื่อยๆ
เจาะไปอีกนิดนึง
เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็มีรายการ spoil อีกรายการหนึ่งก็ฝากด้วยสปอยเลอร์ผมกับนัทพูดเรื่องหนังไปพอแล้วขี้เกียจตัดมันยาว โอเค